สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนทุกการรับชม มื้อนี้ยายวาด นำเสนอ อาหารอีสานบ้านเฮา ต้มปลาทูตำน้ำพริกปลาทู ต้มน้ำปลาร้าต้มน้ำปลาร้า เข้มข้นด้วยน้ำปลาร้า มันจะเดือดใส่ปลาทูเข้าไป ตำน้ำพริกปลาทูค่ะมื้อนี้ น้ำพริกปลาทูกินกับผักหลายๆพี่น้อง เดือดแล้วค่ะพี่น้อง น้ำพริกปลาทู ยายวาดต้ม ปลาทู ปลาทูสักกัน เดือดแล้วเดือดแล้วใส่ปลาทูเข้าไป ค่ะพี่น้อง ต้มปลาทู ค่ะพี่น้อง ต้มปลาทูกันเด้อพี่น้องเด้อจะข้าว ต้มปลาทูตำน้ำพริกค่ะพี่น้อง ตอนมันสุกๆกัน ที่จริงมันก็สุกอยู่แล้วนะคะพี่น้องปลาทูหนึ่ง ยายวาดต้มจะข้าว มันได้ที่กันเด้อค่ะเด้อพี่น้องจังมาเบิ่งยายวาดสิคั่วพริกตำน้ำพริกให้เบิ่งค่ะ พี่น้อง ระหว่างรอปลาทู ยายวาดก็เด็ดพริกไปก่อนนะคะเนาะ เด็ดพริกไปคั่วพี่น้อง เตรียมพริกไว้คั่ว ระหว่างสิรอปลาทูนะคะเนาะพี่น้อง ช่วงรอปลาทูยายวาดก็สิ เตรียมพริกกันนะคะเนาะ ตำน้ำพริกปลาทูค่ะพี่น้อง กินตอนเที่ยงกับผักสด วันนี้กินผักสด บ่ต้องเฮ็ดเผ็ดหลายเด้อกินบ่ได้ เราก็จะมีพริก ร่วมกัน เตรียมพริกกันนะคะพี่น้อง เตรียมพริกรอต้มปลาทูค่ะ กำลังต้มปลาทูอยู่นะคะเตรียมพริกนี่ค่ะ พริกหยวกนำ พริกหยวก มาตำใส่ปลาทูป่นปลาทูค่ะพี่น้อง ตั้งขากล้อง เห็นบ่เนาะพี่น้อง มือใหม่มือใหม่ ทำเผ็ดก็ไม่ไหวเดี๋ยวกินไม่ได้อีกน้ำพริกอะ เติมพริกนี้เข้าไปหน่อยนึงจะได้หอมๆ เติมพริกนี่ค่ะพี่น้อง ได้หอมๆ เดี๋ยวเผ็ดมันจะกินบ่ได้ พอก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะกินบ่ได้ เทียม เตรียมรอเลยพี่น้อง คั่วพร้อมกันเลย คั่วหอมๆ ค่ะพี่น้อง จั่งตำ ในระหว่างที่รอปลาทูก็จัดเครื่องมาถ่าเลยค่ะเด้อพี่น้อง นี่ว่าบ่ได้ใส่ถุงมือ บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินเองค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ไม่ใส่ถุงมือก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ เฮาเฮ็ดกินเอง เฮ็ดบ่หลาย เฮ็ดน้ำพริกค่ะพี่น้อง เฮ็ดน้ำพริก เมนูนี้เป็นน้ำพริกค่ะพี่น้อง น้ำพริกปลาทู ปลาทูกินกับผัก แต่ว่าเห็นผัก เห็นหมากอันสมหม้อกับอันนั้นเนี่ย แม่ว่าอยากกินกับน้ำพริก เลยมาตำเอาเองพี่น้อง พริก น้ำพริก แล้วก็จะปอกหอมไปคั่วก่อน ต้องระวังต้มปลาทูนะคะพี่น้องเนาะ เอาไปต้มปลาทูแล้วได้ ยายวาดก็สิคั่วหอมคั่วพริกซะก่อนนะคะเด้อพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง จะมาเบิ่งตอนยายวาดคั่วหอมคั่วพริกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างที่เฮารอพริก คั่วพริกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายวาดสิล้างผักค่ะ เด้อค่ะเด้อ ล้างผัก ล้างผัก ล้างผักค่ะพี่น้อง ล้างผัก ผักไปกินกับน้ำพริก ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างผักให้พี่น้องเด้อ ล้างผักค่ะล้างผักค่ะ ล้างให้สะอาด แช่เบกกิ้งโซดาแล้วค่ะพี่น้อง เบกกิ้งโซดาแล้ว เราก็มาล้างน้ำสะอาดออกอีก เพราะว่าเราจะกินผักสดแล้วมันเนาะ กินผักสด กินผักสดเราจะกินผักสด พี่น้อง น้ำสะเด็ดน้ำ สะเด็ดน้ำ ใส่จานไว้ นะคะชีลาวอีก ชีลาวผักชีลาวกินกับป่นปลาทู ทุกท่านทุกคนกินเป็นบ่น้อ ก็ข้าวสวยฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยน้ำพริก ก็มี ไข่ต้ม เฮ้ยลืมน้ำยังไม่เสด็จจะไปใส่ถาดซะละ ล้าง จากนี้ เราก็จะเรียงไว้ พี่น้อง เราจะเรียงจะเรียงจะเรียงความสวยความงามเอาไว้ก่อน ยายวาด เห็นหมากสมหม้อนี่ยายวาดอยากกินน้ำพริกปลาทูพี่น้อง <laughs> พี่น้องยายวาดเห็นบักสมหม้อนี่ ยายวาดอยากกินน้ำพริกปลาทูอยากกินป่นปลาทูยายวาดเลยซื้อมาเฮ็ดกับพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ หมากส้มมอพี่น้อง <laughs> กินกับน้ำพริกกับพี่น้อง กินคือยายหวานบ่ยายหวานอยาก เกลือพ่วงกับเกลือแหล่ ผักสดเด้อ ผักสดผักสด เราจะมีผักชีลาวนะผักชีลาวนี่ขาดอะไรที่หมอของผักชอบกินผักชีลาว เดี๋ยวไปหาซื้อผักชีเหล็กมาแกงกันมือ เป็นแต่ อาหารไหน ไทยแบบนี้กินลาลาพี่หวานบ่พี่น้อง กินไม่เป็นบ่ค่ะ ลูกสวยๆแตงกวา ก็มีมะเขือม่วง เขือพวงเขือพวงกับน้ำพริกกะปิมั่ง กินกับน้ำพริกกะปิก็ได้กินกับป่นปลาทูก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ว่าสิกินแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องบักสมอบักสมอพี่น้องบักสมอ บักสมอกินกับป่นปลาทู บรรยากาศจัดผักสักกันค่ะพี่น้องบรรยากาศตำป่น พี่น้องเอ้ยจะผักสดเด้อมื้อนี้เด้อค่ะเด้อผักสดค่ะ มื้อนี้บ่ได้ลวกผักเด้อค่ะพี่น้อง จัดไว้เดี๋ยวยาตำน้ำพริกให้พี่น้องแป๊บเดียว ลวกพริกแล้วมาตำค่ะพี่น้อง อันนี้คือผักสดนะคะ สดที่เราจะมากินกับน้ำพริก ประมาณนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวยาสิตำน้ำพริกเด้อบาดเด้อ ว่าสิตำป่นค่ะพี่น้องกินกับเกลือม่วงกินกับเกลือพวงเนาะค่ะเนาะ กินกับผักชีลาวกับผักสมหม้อพี่น้องกินเป็นบ่สมหม้อคือยาบาดบ่เนาะค่ะเนาะ ผักสมหม้อกับป่นนะคะ ประมาณนี้นะคะเนาะ นี่ที่จัดผักไว้สำหรับ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวที่นี่ยายว่าสิ เอาพริกขั่วมาได้บ่า ขั่วพริกแล้วเราจะมาตำป่นปลาทูกันนะคะ มาแล้วค่ะพี่น้อง พริกขั่วค่ะพี่น้อง มาแล้วนะคะ ลงมือตำเด้อบาดพี่น้อง ลงมือตำป่นให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่น้อพี่น้องบาดเห็นบ่น้อเห็นบ่น้อเห็นป่นนำยายบาดบ่น้อ มาใกล้ๆค่ะพี่น้องมาใกล้ๆ ใกล้ๆนะคะเนาะ นี่เป็นจังไดนะบาดเห็นบ่น้อ ที่ว่าเห็นนะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะ นี่ ตำป่นได้นี่เนาะ ตำพริก อะไรเนี่ยค่ะ นี่ค่ะตำพริกพริกถ้าจะใส่ป่นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายวาดเอาปลาทูใส่เลยค่ะบาด ใส่เนื้อปลาทูนะคะนี่ค่ะเนื้อปลาทูที่แกะไว้แล้วนะคะเนาะ แกะไว้แล้วนะคะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะเนาะ ตำเป็น น้ำพริกปลาทู เอิ้นง่ายๆ ก็คือว่าป่นปลาทู ของบ้านเฮาเนาะ อีสานบ้านเฮา เขาสิเรียกว่า เวลาเขาไปซื้อมีปลาทูปลาร้าค่ะ แต่ว่ามันบ่แซ่บ นี่ค่ะปลาร้าที่ยายวาดต้มไว้พี่น้อง ยายวาดสิเทใส่เลยค่ะได้บ่ เข้มข้น มา เรียบร้อย โรงเรียนจีน ยายวาดจะบีบมะนาว ก็จะใส่ผงนัว คลุกเคล้าเข้ากันไป มานี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องว่าแซ่บบ่ โอ้ย เข้มข้นขนาดนัก ว่าสิซิมเบิ่งสักกันเด้อค่ะเด้อ ซิมเบิ่งสักกันว่ามันได้บ่ แซ่บบ่ล้ำบ่เหลือ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บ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  เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อพี่น้อง บัดนี้ตัก พี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายวาดสิตักใส่ถ้วยเด้อบาดเด้อ เรียบร้อย พร้อมใส่ถ้วยแล้วนะคะ พี่น้อง น้ำพริกปลาทูยายวาด ปลาทูอยู่ทะเลมาอยู่ในครกได้ยังไง นี่มาแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วค่ะเด้อ นี่ ยายวาดสิบ่เน้นเผ็ดเท่าใดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ใส่พริกหยวก แล้วก็ใส่พริกจินดาแดง 3-4-5 เม็ด กับพริกกะเหรี่ยง 3-4 เม็ด หัวหอม หัวกระเทียม ต้มน้ำปลาร้าแค่นั้นแหละค่ะพี่น้อง ก็เป็นน้ำพริกปลาร้า กินกับผักแซ่บๆ แค่นั้นเองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน้าตาออกมาประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริก เมนูวันนี้ของยายวาดนะคะ เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกการรับชมนะคะ น้ำพริก น้ำพริก เมนูน้ำพริกยายวาดค่ะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ตักข้าวฮ้อนๆ มาค่ะพี่น้อง ต้มไข่มา ต้มจืดมา จบแค่นี้ค่ะพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะเด้อ ที่เข้ามารับชม เมนูน้ำพริกปลาทูของยายวาด ขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังแรงใจ กราบขอบคุณ อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟกดติดตามให้ยายวาดด้วยเด้อค่ะเด้อ กดแชร์กดไลค์ให้ยายวาดด้วยเด้อค่ะเด้อ พี่น้องทุกท่านทุกคน มือใหม่ มือใหม่หัดขับค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบพระคุณมากมายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ